ป่าเสียมครับ นี่ฝั่ง สปป.ลาว แขวงคำม่วนนะครับ โอ้ย ดูความงดงามครับของถ้ำ ดู ถ้ำป่าเสียมครับ นี่มี แล้วก็จะมี โอ้ มีน้ำแบบธรรมชาติครับ เพิ่งเปิดใหม่อะ ค่าเข้าก็คนละแสนนะครับ คนละแสน คนละแสน เด็กน้อยเข้าฟรี ออกมาก็ถ่ายวิดีโอกัน ออกมาแล้วค่อยถ่ายภาพนิ่งเนาะ ถ้ำป่าเสียม
Yes sir.
โอ้ย หวานแหววเลยครับ ดูดิคู่ครับ สุดยอดเลยครับ หวานแหวว นี่เจ้าภาพ เจ้าภาพ นี่ ผมวิดีโอ พี่จันถ่ายภาพ ผมวิดีโอ ข้างเทิงแม่งามเนาะ ถ้ำย้อยครับ ถ้ำย้อย หินย้อยสวยงาม ลึกเข้าไปลึกบ่น้อง แสงนี่เข้าไปลึกบ่
800 เมตร
800 เมตร โอ้ เกือบโล สวย สวย น้ำ น้ำ มีปลาอยู่มั้งในนี่มั้ง
ก็คือปลาเสื่อมบ่ค่อยเห็นแล้ว
เออ มันออกไปข้างนอกเนาะ ว่าแต่ว่าลึกอยู่นี่นี่
ก็คือ 12 เมตรนะ
ป้า 12 เมตร
12 เมตรหา 18 เมตร
แล้วว่าถ้าไม่ใส่ชูชีพมันว่ายน้ำไม่เป็น
งาม งาม งาม
ไม่ตกหรอก มันมีแต่ปลาอยู่
ความงามครับ ถ้ำธรรมชาติสร้างมาครับ โอ้ย อยู่ใกล้ฝั่งจังหวัดนครพนมครับ มาเที่ยวกัน ก็สิมีไกด์นำนี่ ไกด์แนะนำ น้องชื่อหยัง
ชื่อปลาทูอะ
ปลาทูครับ น้องปลาทู แนะนำ อันนี้คือห้ามเอามือจับ วัดงามงามงาม ถ่ายไหมล่ะ ถ่ายคนละฝั่งเนาะ เอาไปลงนำกัน สวยงาม น้องถ่าย ฮะ
บ่ถ่ายครับ
ถ่ายเลย เดี๋ยวไอ้ถ่ายเล่นถ่าย น่าถ่ายเพิ่นเลย เดี๋ยวยืนถ่ายอยู่นี่ละ พุ้นละ ต้องแนะนำทั้งพุ้นละ ทั้งผมมาอยาก ผมมาแค่มาถ่าย โอ้ย เอาไปเดียวขนมขยะถิ่มเนาะ
น้ำตรงนี้ตกเยอะจัง
ฮะ
ทำไมน้ำตรงนี้
เอา ฝนมันตกข้างนอกเด้ อุ้ย ทำ ป๊าด น้ำโคตรใสเลย
ເຂົາວ່າຫຼາຍ ປາຍາມແລ້ງ ຍາມແລ້ງນີ້ປາຫຼາຍ.
เปิดมาจักปีแล้วนี่
ຍັງບໍ່ຮອດປີ ກະຫາເປີດຊ່ວງສົງການເມື່ອກີ້ນີ້.
ก่อนนั้นก็คือเป็นธรรมชาติอยู่เนาะ งดงามคัก
ແລ້ວກະເຂົາວ່າມາແຕ່ກີ້ນີ້ຍາມຝົນນີ້ບໍ່ສາມາດເຂົ້າໄດ້.
น้ำมันขึ้นสูงแม่นบ่ อันตราย
ຍາມແລ້ງນີ້ກະໄຄ ເພາະວ່ານ້ຳແຫ້ງ.
นี่ไก่ ไก่ เฮ้ย จัน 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 พี่จันไปจับเลย จับบ่ได้เด้
มันยังมีทางต่อ
นัด บอกพี่จันอย่าไปจับ เพิ่นไม่ให้จับ ถ้าเราไปจับมัน มันจะไม่งอกต่อ อุ้ย งามคักเนาะ ดูความสวยงามของหินงอกครับ หินงอกหินย้อยหล่น ปาโถ งามคัก งามคัก ไอ้จัน อย่าเอามือไปจับมัน มันสิบ่งอกต่อ ใช่ เรื่องจริง ห้ามไว้ จันมันชอบจับไง บ่ได้จับ ไปบอกจัน จันมักมือไว้ไง <laughs> ป๊าด งามคัก งามคัก หินย้อยครับ นี่อ่ะ โอ้ย ธรรมชาติ บ่ไกล บ่ไกลครับ ข้ามมาจากฝั่งนครพนมเฮาครับ ข้ามมาเลยครับ แต่ว่าค่าตั๋วเขาก็แพงอยู่ดอก คนละแสน ก็ช่วงนี้ก็ 160 บาทไทย น้ำโคตรใสเลย น้ำลึก 12 เมตรนะพี่นัท คุณว่าเนี่ย
ບ່ອນໜຶ່ງ ແຕ່ວ່າມັນກໍບໍ່ຮູ້ວ່າບ່ອນໃດທີ່ວ່າ 18 ແມັດ.
เออ 18 ก็ฮอด 18 ພຸ້ນລະติ โอ้โห โอ้ย
ຢູ່ໃນຊ່ວງນີ້ກໍຢູ່ໃນຊ່ວງເປີດທົດລອງໄງ.
ທົดลอง เออ เปิดใหม่พี่นัท เอา แล้วแต่ก่อนมันบ่มีสะพาน เฮ็ดจั่งใดเขามาเบิ่ง ลอยน้ำ พายเรือบ่
ແຕ່ເກົ່າກໍບໍ່ມີຫຍັງເລີຍ.
งาม งาม งาม
ເຮົາຍ່າງມາ ຍ່າງມານີ້ ເຮົາວ່າຍາມຝົນນີ້ເຮົາ
นึกว่าใส่สะพานใหม่บ่
ກໍຄືສະພານຍັງບໍ່ມີເລີຍ.
อ๋อ บ่มีสะพานเลยว่าติ
ກໍຄືເປັນທຳມະຊາດເລີຍ.
ສ່ວນຫຼາຍນີ້ຈະແມ່ນ ເພາະວ່ານັກທ່ອງທ່ຽວນິຍົມມາກໍຈະແມ່ນຝຣັ່ງ.
ແມ່ນ ຝຣັ່ງເຂົາມັກອາເວັນເຈີ ເຂົາມັກຍ່າງຝຣັ່ງນະ. ປາດ ຫີນຍ້ອຍ ງາມຄັກເນາະ.
สมัยก่อนต้องมีถ้ำเหล็กไหลเนาะ ต้องมีเนาะ.
ອະໄລກໍ
ຖ້ຳເຫຼັກໄຫຼ.
ອໍ ຖ້ຳເຫຼັກໄຫຼກໍມີ ແຕ່ວ່າບໍ່ໄດ້ຢູ່ໃນຂອບເຂດທາງໃນຖ້ຳນີ້ ຈະຢູ່ຄົນລະຖ້ຳ. ແຕ່ວ່າເຮົາໄປສຳຫຼວດແລ້ວມື້ນັ້ນ ແຕ່ວ່າເຮົາບໍ່ສາມາດເຂົ້າໄດ້ ເພາະວ່ານ້ຳຖ້ວມ.
ອໍ ດຽວນີ້ກໍມີບໍ່ເຫຼັກໄຫຼ?
ກໍຄືເຮົາກໍຍັງບໍ່ຮູ້ ເພາະວ່າເຮົາຍັງເຂົ້າບໍ່ໄດ້ເລີຍ. ເພາະວ່າ
ເຂົາປິດໄວ້ຢູ່ ໂດຍ ບໍ່ໃຫ້ເຂົ້າ.
ປິດໄວ້.
ແມ່ນໆ ງາມເດ້ພີ່ນ້ອງ ນີ້ງາມເນາະ. ແບບຢູ່ທາງພຸ້ນບໍ່ໄດ້ເຄິ່ງເລີຍ ບໍ່ໄດ້ເລີຍແຫຼະ ບໍ່ໄດ້ເລີຍ. ນັ່ງຖ້າເອື້ອຍເຂົາກ່ອນ ຖ້າອະທິບາຍເອື້ອຍຟັງກ່ອນ. ດຽວໃຫ້ຕິບ ບໍ່ຕ້ອງຫ່ວງ ດຽວໃຫ້ຕິບ. ງາມ ງາມ ງາມ. ລາຖ້າເອື້ອຍເພິ່ນກ່ອນເດີ ດຽວອ້າຍຍ່າງຫຼິ້ນກ່ອນ ຍ່າງຖ່າຍວິດີໂອກ່ອນ.
ໄປຕໍ່ເລີຍ.
ໂອ້ຍ ງາມ ງາມ ງາມ.
กี่พันปี
ຫີນຍອກຫີນຍ້ອຍພຸ້ນນະຄັບ ຫີນຍ້ອຍ ຫີນຍ້ອຍ. คนละกล้อง คนละกล้อง ไหนอธิบาย เดี๋ยวไม่พูดเด้
ไม่
ບໍ່ເວົ້ານຳເດ້.
ไม่ละ
โอ้ เดี๋ยวเขา
อธิบายตอน
เฮา โอเค ระดับมืออาชีพแม่นบ่ เนี่ย เอาเก็บภาพสวยๆ มาให้เพื่อนๆ ดู
ตัดอย่างนี้เลย ตอนนี้กำลังจะลงแบบทดลอง
ทดลอง ทดลอง ປາด งາມຄັກເນາະ ຊິມອນເນາະ.
เขียว
ມຶງນີ້ ປາດໂທ້ ງາມ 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 ອະລັງການເລີຍ ໂຄດງາມເລີຍ. ເນີ້ຍ ມັນເປັນທຳມະຊາດນີ້ ເຫັນບໍ່ນີ້?
ว้าว ดูดิ
ທຳມະຊາດ ທຳມະຊາດ ຫີນຍ້ອຍຄັບ ຫີນງອກ ຫີນຍ້ອຍ ທຳມະຊາດເນາະ ເຂົາສ້າງມາເນາະ. ພຸ້ນນະ ງາມເລີຍ.
ดูดิ เขียวเต็มเลย
ຮະ ໂອ້ ຍັງງາມເລີຍຂ້າງໃນ. ປາດ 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 ງາມຄັກ ງາມຄັກ. ອັນນີ້ຍ້ອຍ ຍ້ອຍລົງມາຈົນຈະຮອດຫົວແລ້ວນີ້ ດູນະ. ໂທ້ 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 ງາມ ງາມ ງາມ. ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของแขวงคำม่วงนะครับ ข้ามมาจากท่านครพนมมาก็ขึ้นรถมา มาถึงนี่ก็ประมาณ 10 นาทีก็ถึง ค่าเข้าคนละแสนครับ คนละแสน. ງາມ ງາມ ງາມຄັກ. ນ້ຳກໍໃສພຸ້ນນະ. ໂອ້ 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 ໂອ້.
เป็นถ้ำที่งามคัก อ้าว ความยาวก็ประมาณ 800 เมตรบ่ เกือบ 1 กิโล เกือบ 1 หลัก โอ้ งามคักพุ้นน่ะ โอ้โห ตายแล้ว ตายแล้วครับ อลังการ ต้องมาเห็นกับตาครับ งาม นี่มีปลานำ
ไกลเติบเนาะ
ถ้าว่าเปิดເປັນທາງການກະນີ້ກໍໜ້າຈະປີໜ້າ ເພາະວ່າຄັນວ່າເຮົາຊ່ວງກໍ່ສ້າງເຮົາຈະເຮັດໄດ້ແຕ່ຍາມແລ້ງ ຍາມຝົນນີ້ເຮົາບໍ່ສາມາດເຮັດຫຍັງໄດ້ເລີຍ ເພາະວ່າມັນມີນ້ຳ.
ช่วงนี้ช่วงทดลอง ทดลองไปก่อน
ໂດຍ ກໍຄືຊ່ວງທົດລອງຕອນແລກແລ້ວເຮົາວ່າຊິເປີດແຕ່ຊ່ວງສົງການ ເປີດແຕ່ຊ່ວງສົງການແລ້ວກໍປິດ ແຕ່ວ່າບໍ່ສາມາດປິດໄດ້ ເພາະວ່ານັກທ່ອງທ່ຽວນີ້ມາຫຼາຍຂຶ້ນໂດຍ.
โอ้ งามคักพี่นัทเนาะ งาม งามอีหลี
ກໍຄືຈະເປັນຢູ່ຂວາມືນີ້ ເພິ່ນຮ້ອງວ່າເປັນບ່ອນຫຼິ້ນນ້ຳຂອງພະຍານາກ.
ເນຍ
ແລ້ວກໍຄືຈະເປັນຖ້ຳອີກຖ້ຳໜຶ່ງ. ກໍຄືຈະເຫັນຢູ່ໃນຖ້ຳນີ້ຈະເປັນບໍ່ນ້ຳຂະໜາດໃຫຍ່ເລີຍ ແລ້ວກໍມີປາ ແລ້ວກໍໂຕນາກນ້ຳອາໄສຢູ່ໃນຫັ້ນຢູ່. ແລ້ວກໍເຂົ້າໄປໃນຖ້ຳນີ້ປະມານ 100 ແມັດ ເຮົາມີແຜນວ່າເຮົາຈະໄດ້ສ້າງສະພານເຂົ້າໄປໃນຖ້ຳນີ້ອີກ.
ເປັນຫຍັງ?
ກຳລັງຊິສ້າງຕໍ່ຢູ່ຕິ?
ຄືມີປາແລ້ວກໍນະ ໂດຍ. ແຕ່ວ່າຍາມນີ້ລະເຮົາບໍ່ສາມາດເຮັດໄດ້ ເພາະວ່າຍັງມີນ້ຳຢູ່ ເພາະວ່າເຮົາຕໍ່ຂຶ້ນເຂົາບໍ່ໄດ້.
ຍັງໄກຢູ່ບໍ່ເອົາ?
ກໍຄືຍັງໄກ.
ป๊าดเนาะพี่นัท
ຍັງໄດ້ ກໍຄືໄດ້ເຄິ່ງນຳເສົານັ້ນ ເສົາທຽນນັ້ນ.
มาเที่ยวนี้เราก็จะมีไกด์ครับ ไกด์นำทางอธิบายให้เราฟัง ก็เป็นอยู่บ้านอยู่แถวนี้แหละนำเนาะ
ໂດຍ.
มีงานมีการเฮ็ดก็ดีเนาะ อยู่ใกล้
ຄືຢູ່ເຮືອນກໍບໍ່ໄດ້ເຫັນທາງໃນ.
ແມ່ນ. ป๊าด งามงามงามพุ้นน่ะ พี่นัทดูข้างใน
ຄືມານີ້ກໍດີ ທີ່ວ່າຫົວໜ້າເພິ່ນ ໂອ້ ເພິ່ນໃຈດີ ເພາະວ່າເພິ່ນມາເຮັດໃນນີ້ແລ້ວ ເພິ່ນຕ້ອງໃຫ້ຮຽນທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງ. ນັບຕັ້ງແຕ່ກໍ່ສ້າງຈົນຮອດໄຟຟ້າ ດຽວນີ້ກຳລັງຮຽນໄຟຟ້ານຳເພິ່ນຢູ່.
งามงาม
ຄືຈະເຮັດຈຸດນີ້ ຈຸດນີ້ເພິ່ນຈະຮ້ອງວ່າເປັນວັງຂອງເທວະດາ.
เนี่ย ตรงนี้จุดนี้ วังเทวดา
ຄືເສົານີ້ແຫຼະຈະແມ່ນເສົາທຽນ.
สาธุ
ຄືຈະເຊັ່ນມາຮອດນີ້ກໍຈະໄດ້ເຄິ່ງໜຶ່ງແລ້ວ ກໍຄືຈະເຊັ່ນໄດ້ 400 ແມັດແລ້ວ ຍັງອີກ 400 ແມັດ.
อันนี้คือมาฮอด 400 เมตรแล้ว เหลืออีกครึ่งหนึ่ง 400 เมตร กลับมาก็มาไหว้
ຄືຢູ່ໃນຖ້ຳນີ້ຈະມີຢູ່ສອງຖ້ຳ ຄືຖ້ຳປາເສື່ອມ ແລ້ວກະຖ້ຳປ່າຫີນງວງຟານ ໄປເລີຍ.
ມັນຕໍ່ກັນບໍ່ ສອງຖ້ຳ?
ກໍຄືຕໍ່ກັນເລີຍນະ ແຕ່ວ່າຕອນແລກແຫຼະ ຖ້ຳນັ້ນແຫຼະຈະເປັນທາງຂຶ້ນ ແລະຈະເປັນທາງນ້ອຍໆ ແຕ່ວ່າເຮົາໄດ້ປັບແຕ່ງທາງຂຶ້ນໃຫ້ມັນໃຫຍ່ກວ່າເກົ່າ ໃຫ້ມັນຍ່າງສະດວກ. ຄັນວ່າເຮົາບໍ່ເຮັດໃຫ້ຍ່າງສະດວກ ກໍເຮົາບໍ່ສາມາດເຂົ້າໄປ
ແນມເບິ່ງຢູ່ຂ້າງນອກຄືຍັງຖ້ຳ ຄືຍັງເຂົານ້ອຍໆເນາະ. ເຂົ້າມາຂ້າງໃນຄືໃຫຍ່ຄັກແທ້ວະ.
ກໍຄືຢູ່ທາງໃນກໍຈະເປັນໂຖງຂະໜາດໃຫຍ່ເລີຍ ຄືຢ່າງເຊັ່ນເຮົາໄປຮອດນີ້ກໍຈະແຄບແລ້ວ. ຈະມີບ່ອນແຄບແລ້ວກໍບ່ອນ
ແລ້ວແນມເບິ່ງຂ້າງນອກຄືຍັງເຂົາໜ່ວຍນ້ອຍໆໜຶ່ງ ບໍ່ໃຫຍ່ນະ ແຕ່ເຂົ້າມາຂ້າງໃນມັນຄືໃຫຍ່ຄັກແທ້. ເອີ ງາມເລີຍ.
ນີ້ເພິ່ນຈະຮ້ອງວ່າເປັນດອກບົວຂອງເທວະດາ.
ເນີ້ຍ ເອີ ງາມໆແທ້ ນັ້ນ ດອກບົວຂອງເທວະດານີ້ງາມອີ່ຫຼີແລ້ວ. ໂອ້ ທຳມະຊາດມັນເຮັດງາມເດ້.
ບ່ອນແຫຼ່ງທ່ອງທ່ຽວນີ້ກໍປິດຫຼາຍ ເພາະວ່າຄືມັນມີຝົນແດ່ ຄືຈະເຊັ່ນຄືຊ່ວງຍາມຝົນນີ້
ຄຸ້ມຄ່າຢູ່ເດ້ ທີ່ວ່າແຕ່ແລກກໍວ່າມັນແພງຢູ່ເດ້ ແສນໜຶ່ງ ແຕ່ວ່າຄຸ້ມຄ່າເດ້ນີ້ ຄົນລະແສນເນາະ ຜູ້ໃຫຍ່ເນາະ ຄຸ້ມຄ່າຢູ່ ເຫັນວ່າມັນງາມດີນະ.
ຄືທີ່ເຊັ່ນຂວາມືນີ້ເພິ່ນຈະຮ້ອງວ່າເປັນຊ້າງສາມສຽນ.
ຄືຊ້າງສາມສຽນເນາະ.
ເອີ ກໍຄືຄ້າຍໆກັບໂຄງຮ່າງຂອງຊ້າງ.
ຊ້າງສາມສຽນ ຈຸດນີ້ເປັນຊ້າງສາມສຽນຄັບ ງາມ ຄືຄັກ. ใช่ ใช่ นี่ไงลูก งวงช้างเห็นไหมนี่ งวงช้างก็มี นี่ไกด์น้อยเราครับ ไกด์น้อย ເອີຍ ງາມ ງາມບໍ່ ອີຫຼ້າ ງາມບໍ່ລູກ ງາມບໍ່? ເອີ ມັນຍ້ອຍລົງມາແລ້ວພີ່ນັດ. <laughs> ເອີ ອັນນີ້ຄືອັນຫຍັງນີ້ ມີຊື່ໄປ?
ອັນນີ້ຍັງບໍ່ມີຊື່.
ໂອ້ ງາມຄັກເວີຍ.
ເພາະວ່າເປັນຫີນຍ້ອຍ ທີ່ວ່ານີ້ແຫຼະຈະອ່ອນນະ ໂຕທີ່ວ່ານ້ອຍໆ ຂາວມັນຈະອ່ອນ ເພາະວ່າມັນຍັງບໍ່ແຂງໂຕຄືໂຕດຳ. ທີ່ເຊັ່ນໂຕສີດຳນີ້ຈະແຂງແລ້ວ ແຕ່ວ່າມັນກໍຍັງມີຄວາມຫຼົງເຫຼືອທີ່ເປັນໂຕອ່ອນຢູ່.
ອັນນີ້ຄືອ່ອນຢູ່ບໍ່ນີ້ ຊຸມນີ້ບໍ່?
ເອີ ກໍຄືອ່ອນ ແຕ່ວ່າໂຕໃຫຍ່ນີ້ມັນຈະແຂງແລ້ວ. ແຕ່ວ່າຢູ່ນີ້ແລ້ວເຮົາຈະໄດ້ຍ່າງນ້ຳໄປຢູ່ ຍ່າງນ້ຳໄປກໍປະມານ 20 ແມັດ.
ເອົາ ເພິ່ນຄືຖອດເກີບ. ໂອ້ ເຮົາຕ້ອງຍ່າງລຸຍນ້ຳບໍ່ນີ້? ເອົາ ພີ່ນັດ
ຍ່າງລຸຍນ້ຳ.
<laughs> เดินลุยน้ำอีก เอาให้หมดเรา มันมาฮอดเลย อ่ะ เดี๋ยวขึ้นหลังลุงก็ได้ไหม ไม่ลึกหรอกลูก พ่อก็มาด้วย ไม่ต้องกลัว เนี่ย ถอดตรงนี้ลูก ถอดเกิบ ถอดเกิบ เอ้า
ບໍ່ປົດເກີບກໍໄດ້ນະ.
ອີ່ຫຼ້າບໍ່ຕ້ອງຖອດກໍໄດ້ລູກ.
ເພາະວ່າຢ້ານເຈັບຕີນນະ ຍ່າງນຳເຫຼັກ.
ແມ່ນຢູ່ດອກເນາະ ແມ່ນ ມັນເປັນເກີບຄີບດອກ ມັນບໍ່ແພງດອກ.
ຖ້າວ່າຢ້ານເກີບປຽກກໍ ມັນມີເກີບໃຫ້ປ່ຽນໃຫ້.
ບໍ່ເປັນຫຍັງດອກ ຈັ່ງຊີ້ລະ. ນີ້ ມາຈຸດນີ້ເຮົາກໍໄດ້ຍ່າງຜ່ານນ້ຳຄັບນີ້. ເຮີ້ຍ ໂຄດເຢັນເລີຍ. ອຸ້ຍ ເຢັນໆ ພີ່ນັດ. <laughs> ນີ້ ຈຸດນີ້ກໍເປັນຈຸດຍ່າງຜ່ານນ້ຳຄັບນີ້.
ມັນເຢັນນະ.
ໂອ້ ເຢັນ ເຢັນ ເຢັນບໍ່? ເຢັນບໍ່? ເຢັນ ເຢັນ ເຢັນ.
มันจะเริ่มขึ้นใช่ไหม
ເມື່ອຄັນມັນມີປາກໍຊິເປັນຟີລໜຶ່ງເນາະ ມີປາແບບລອຍໄປລອຍມາເນາະ. ເຢັນໄໝລູກ? ເຢັນບໍ່?
ก็เย็นอยู่นะ
ຫີນຍ້ອຍແມ່ງາມຄັກເນາະ.
ตายแล้ว เย็นตีนมันจะกลายเป็นน้ำแข็ง
นี่ครับ เนี่ยเป็นทริปแบบสุดยอด ก้มต่ำ เนี่ยลุยน้ำด้วย ກົດເອົາອີ່ຫຼ້າ. ອີ່ຫຼ້າຄືເກັ່ງແທ້ວ່າ ອີ່ຫຼ້າມາທ່ຽວ ເບິ່ງດູ ອີ່ຫຼ້າມາທ່ຽວຖ້ຳ. ສຸດຍອດເລີຍ ຄັນແມ່ນຢູ່ບ້ານເຮົາໄປຫຼິ້ນ ເຮົາຫຼິ້ນນ້ຳໄດ້ເດ້ນີ້ ຫຼິ້ນເລີຍ. ຫີນນ້ອຍ ຫີນນ້ອຍ ຄັບ. ບັດນີ້ເຮົາຍ່າງຂຶ້ນໄປບໍ່ນ້ອງ? ຂຶ້ນໄປເພື່ອມີ ໄມ່ມີຫຍັງໄງ ຄືມີ ອໍ ອູ້ ມີຫຼາຍແບບຫຼາຍຢ່າງດ້ວຍນີ້ ຄືດີແທ້ວະ. ດີ ພີ່ນັດຕ້ອງໃສ່ລອງເທົ້າດ້ວຍ. ເອົາ ຜູ້ຍິງເພິ່ນໄປໃສ ເພິ່ນຖ່າຍຮູບນີ້ເນາະ ເຂົາແບບເຂົາຖ່າຍແຕ່ຮູບກັນຢູ່ແລ້ວລະ ບໍ່ຕ້ອງຫ່ວງ. ອຶບ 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 ອູ້ ເຢັນບໍ່ອີ່ຫຼ້າ ເຢັນບໍ່ລູກ? ເຢັນ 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 ເຢັນ. ຄ່ອຍໆຍ່າງລູກ ຄ່ອຍໆຍ່າງ. ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ອຸ້ຍ ເກັ່ງຈັງເລີຍ. ຕໍ່ໄປເປັນອີ່ຫຍັງ?
ຖ້ຳປາເສື່ອມນີ້ຈະສຸດຢູ່ໃນຂອບເຂດຂັ້ນໄດນີ້ເລີຍ. ຕໍ່ໄປຈະແມ່ນຖ້ຳປ່າຫິມະພານ.
ປາດ ງາມຄັບພີ່ນັດ. ໂອ້ໂທ້ ປາດ ສາບລາບຢູ່ພຸ້ນນະ. ໄປ ຄ່ອຍໆຍ່າງເດີລູກ ປຽກເບິດ. ໂອ້ ງາມ ງາມ ງາມຄັກ. ອັນນີ້ຄືບໍ່ມີນ້ຳແລ້ວຄັບ. ຈຸດນີ້ຈະບໍ່ມີນ້ຳເນາະ ແມ່ນບໍ່?
ຈະບໍ່ມີນ້ຳແລ້ວ
ບໍ່ມີນ້ຳແລ້ວ ແຫ້ງແລ້ວ.
ແຫ້ງຈຸດເລີຍ ກວ້າງໆ.
ປາດໂທ້ ພີ່ນັດໂຄດງາມເລີຍເນຍ.
ຈຸດນີ້ເພິ່ນຈະຮ້ອງວ່າເປັນສວນປ່າຫິມະພານ.
ສວນປ່າຫິມະພານ. ສວນປ່າຫິມະພານ. ຕ້ອງມາຊົມຄັບ ຕ້ອງມາຊົມດ້ວຍກັບຕາຄັບ.
งามคัก งามคัก เป็นที่เที่ยวใหม่ครับ ทดลองเปิด คาดว่าสิ้นปี
ตรงนี้น่าจะเคยมีผู้พันขึ้น น่าจะ
คือจุดนี้ จุดนี้เພິ່ນຈະຮ້ອງວ່າເປັນກະດູກສັນຫຼັງຂອງພະຍານາກ ຫຼືວ່າເປັນຮູບຮ່າງຂອງເພິ່ນນັ້ນເອງ.
กระดูกสันหลังพญานาค งาม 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 ยังลูก ยัง ยัง
ຢຽບຕີນເຮັດຫຍັງ?
<laughs> ຢຽບຕີນເຮັດຫຍັງວ່າຊັ້ນ. ເອົາ ຍ່າງ ຍ່າງລະ. ເອີ ກໍໃຫ້ລຸງເພັດເບິ່ງທາງແດ່.
ກໍຈະເຮັດຖ້ຳກະມາສິ້ນສຸດຢູ່ໃນນີ້ແລ້ວ.
ອັນນີ້ຄືໝ່ອງສຸດເຮົາແລ້ວແມ່ນບໍ່? ໂດຍ ໂອ້ ງາມ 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 ຄຸ້ມຄ່າ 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 ບໍ່ເມື່ອຍພ້ອມເນາະ.
ເດັກນ້ອຍນີ້ເນາະ ຫ້ວຍ.
ໂອ້ ງາມຄັກ ງາມຄັກ. ໂອ້ ມີຫີນງອກໃຫຍ່ພ້ອມພຸ້ນນະ ພຸ້ນນະ ໃຫຍ່ເລີຍ. ໄປຍ່າງ ຍ່າງ. ປາດໂທ້ ຂ້າງໃນກໍມີ ພຸ້ນນະ ເຫັນບໍ່ລູກ ຂ້າງໃນພຸ້ນນະ. ໂອ້ ບັກງາມເລີຍພຸ້ນນະ. ພໍ່ເຮົາຢູ່ໃສ? ບໍ່ໄດ້ມາລະ. เราจะมาสิ้นสุดตรงนี้เลยครับ นี่ เสาเอกเสาโทเฮานี่แหละ ป๊าด งามคัก อีหล่าเคยเห็นบ่ลูก เคยเห็นมาก่อนบ่ คือของก็มาเห็นนี่ เคยเห็นมาไป
จะเคยมีผู้พันขึ้นมาก่อน
เหรอ
ตรงนี้น่าจะ
ค่อยๆ ย่างลง มันสิมื่น
เคยเห็น
เออ มันสิมื่น อึบ อย่าโดด อย่าโดด มันสิมื่น นี่คืออะไรลูก อีหยังนี่ ฮะ
มันไม่ต้องเดินไงพี่ มันคือแบบเราไม่ต้องเดินทางไกลกว่าจะเข้ามาได้
พี่นัท
เมียงพี่เป่าเมียง
อันนี้เขาเอิ้นหยังล่ะ
คือหินย้อย
หินย้อยเอิ้นบ่ บ่มีชื่อเอิ้นบ่
คือหินงอกหินย้อยนะ
โอ้ งาม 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 ธรรมชาติ ธรรมชาติ
จดใส่กัน
นี่น่าจะเป็นเสาเอกเสาโทบ่ เสาหลัก คือหยัง
เสาหินยก
อ๋อ งาม งาม ใหญ่คักเนาะ ป๊าด เป็นหินย้อยที่ใหญ่คักอีหลี แล้วเรามาจบกันตรงนี้ แล้วค่อยถ่ายภาพนิ่งไง งามคัก งามคัก นี่ย่างขึ้นไปนี่ลูก ย่างขึ้นไป หนึ่ง สอง สาม อึ้ม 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 โอ้ งาม งาม งาม
ตามเขาเสาค้ำพระถ้ำ